สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เดี๋ยวพาเดินชมเจ้ารถคันนี้ฮะ ที่เห็นจอดอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดี โดยปกติรุ่น สี่ ประตูรุ่นนี้ขายดีอยู่แล้วนะฮะในเกรดของรุ่นยกสูงนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมตอนนี้นำมาโหลดให้ลูกค้านะฮะ คันนี้โหลดไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมดีกว่าว่าคันนี้เป็นรถรุ่นไหนนะฮะ แล้วก็ การตกแต่ง แบบไหนบ้างที่ลูกค้าได้รับจากโปรโมชั่นนี้นะครับ กับคันนี้ฮะกับรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ เกียร์ธรรมดากับสีขาวมุกคันนี้นะครับ การตกแต่งคันนี้ขอบอกได้เลยฮะก็คันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพนะครับ เราใส่โช้คอัพกระบอกสีขาวให้นะครับ ตอนนี้โช้คอัพของหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีโทนสีขาวกับสีเหลือง ตอนนี้ก็คือใส่สีขาวให้ลูกค้านะครับ ก็เพื่อความสวยงาม แล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ สะดวกสบาย ส่วนล้อคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ดี ทู นะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สอง หก ห้า หกสิบ แล้วก็กดหน้าลงมา หนึ่ง นิ้วนะครับ คันนี้ คันนี้โหลดลงมา หนึ่ง นิ้ว โหลดไม่เยอะครับ กำลังสวยพอดีใช้งานได้นะครับ ก็จะเตี้ยลงมาจากสเปคเดิมจากโรงงานนิดนึงนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เก้าครึ่งเท่ากัน แล้วก็ยางเท่ากันนะครับ สอง หก ห้า หกสิบ แล้วก็กดหลังลงมา สอง นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้นะครับ หน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สอง นิ้ว กับรุ่น สี่ประตูยกสูงแบบนี้นะครับ ก็สวยเลยนะครับ ทรงแบบนี้ไม่เตี้ยมากนะครับ นี่ อันนี้เราไม่ได้ย้ายแหนบนะครับ เราแค่ นี่ฮะ ให้ดู นี่แหนบยังอยู่เหนือเพลาเหมือนเดิม ไม่ได้โหลดเยอะ โหลดนิดเดียว สวยเลยทรงแบบนี้ครับ กับล้อชุดนี้ก็จะเต็มซุ้มพอดีฮะ กับล้อเก้าครึ่งออฟค่อนข้างลึกนะครับ ก็ใส่ยาง สอง หก ห้า หกสิบ ก็เต็มซุ้มพอดีนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาการตกแต่งนะครับ คันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า อาจจะชอบก็ได้นะครับ นอกจากลูกค้าท่านนี้ที่ออกแบบดีไซน์รถตัวเองแล้ว ผมว่าท่านอื่นก็อาจจะชอบรถทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมว่าสวยนะ กับสีขาวมุก กับการจัดทรงแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในสำหรับรุ่นนี้โปรโมชั่นที่ได้นะครับ ก็ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ที่มาจากโรงงานทุกอย่างก็คือเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังก็คือติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นเบาะคูแม็กเนี่ยครับ อันนี้ก็คือติดตั้งจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ อ่ามีให้ครบหมดเลย และรุ่น Z ก็คือมีแอร์ตอนหลังอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ มีที่วางแก้วนะครับ ก็ สวยงามสำหรับรุ่น สี่ ประตู Z แล้วก็โปรนี้ก็คือมีกระบะ liner ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าได้รับจากโปรนี้นะครับ ก็เราติดตั้งชุดล็อกฝากระโปรงหลังให้นะครับ ฝาท้าย ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ใช้รีโมทกดล็อกให้เลยนะครับ กับลูกค้าที่ออกรถที่นี่เราติดตั้งให้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอส ดี เอ แอล ดี เอ รวมกระทั่งถึงรุ่น Z แบบนี้นะฮะ เราจัดให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับ บานหน้า สี่สิบ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สวยงามนะครับ กับรถสีขาวมุก แล้วก็ฟิล์มโทนสีดำแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดง แบบนี้การตกแต่งแบบนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับ สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก็ส่งมอบให้กับลูกค้าที่ ได้เลือกการตกแต่งคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับผม